لن يزوركم أنس الشريف اليوم،
สำนักข่าวอัลจาซี ราถ่ายทอด รายการพิเศษ ประณามอิสราเอลที่สังหารนัก
لن يظهر هو
ข่าวของอัลจาซี
أو محمد قريقع على شاشات الجزيرة في بث مباشر
รา ห้าคนที่เข้าไปรายงาน ข่าวในฉนวนกาซา หลังจากที่อิสราเอลอ้างว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่ม
في بيوتكم، ولن تشاهدوا أي منهما.
ฮามาส เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพนักงานของ สถานีโทรทัศน์อัลจาซีราได้มารวมตัวกันเพื่อไว้อาลัยและรำลึกถึงเพื่อนร่วมงานอันเป็นที่รักของพวกเขา
يجب أن تلك صور أعادت تشكيل الرأي العام العالمي
อาเซฟ ฮามิดีผู้อำนวยการฝ่ายข่าวของสถานีโทรทัศน์อัลจาซีรากล่าวว่าการ
إزاء المظلة المظلمة التاريخية التي تعرض لها الشعب الفلسطيني.
สังหารนักข่าวจะไม่สามารถขัดขวางการเผยแพร่ข้อเท็จ
اليوم
จริงและการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนได้
في هذه الوقفة للتعبير عن تقديرنا ووفاء.
เช่นเดียวกับตัวแทนผู้ประกาศข่าวของอัลจาซีราที่ได้กล่าวว่าพวกเขามารวมตัวกันที่นี่เพื่อต้องการสดุดีถึงเพื่อนร่วมงานของพวกเขาและเพื่อยืนยันว่าในฐานะสื่ออัลจาซีราจะยึดมั่นในความเป็นมืออาชีพและเดินหน้าบนเส้นทางนี้ต่อไป ขณะที่อัลจาซีรายกย่องให้นายอัลซารีฟหนึ่งในนักข่าวของอัลจาซีราที่เสียชีวิตครั้งนี้ว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่กล้าหาญที่สุดของฉนวนกาซาและเรียกเหตุโจมตีในครั้งนี้ว่าเป็นความพยายามอย่างสิ้นหวังในการปิดกั้นเสรีภาพสื่อก่อนแผนการยึดครองกาซาเบ็ดเสร็จของอิสราเอล นอกจากนี้องค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนได้เรียกร้องให้นานาชาติออกมาแสดงปฏิกิริยาเพื่อต่อต้านการกระทำของอิสราเอลต่อผู้สื่อข่าว โจนาธาน ดาแกหัวหน้าฝ่ายตะวันออกกลางขององค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนกล่าวว่าจำเป็นต้องมีมาตรการตอบโต้ต่อการสังหารผู้สื่อข่าวโดยองค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนเคยช่วยเหลือนักข่าวที่สามารถออกจากฉนวนกาซาได้ให้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮกด้วย ขณะที่ข้อมูลจากสื่อทางการในฉนวนกาซาระบุว่ามีผู้สื่อข่าวเสียชีวิตแล้ว สองร้อยสามสิบแปด คนนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม สำหรับพิธีศพของนักข่าวอัลจาซีราที่เสียชีวิตเป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีชาวปาเลสไตน์จำนวนมากออกมาร่วมพิธีศพเพื่อแสดงความเคารพต่อผู้สื่อข่าวที่เสียสละทำงานในพื้นที่อันตรายเพื่อเผยแพร่ความจริงในกาซาให้โลกได้รับรู้ อย่างไรก็ตามกองทัพอิสราเอลปฏิเสธว่าไม่ได้จงใจโจมตีผู้สื่อข่าวแต่อ้างว่าผู้สื่อข่าวหลายคนที่เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศเป็นสมาชิกของกลุ่มติดอาวุธที่ปลอมตัวเป็นสื่อมวลชนเช่นเดียวกับกรณีของนายอัลซารีฟผู้สื่อข่าวอัลจาซีราที่อิสราเอลกล่าวว่าเขาเป็นผู้รับผิดชอบในการใช้จรวดโจมตีต่อพลเรือนอิสราเอลและกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ที่อิสราเอลอ้างว่ามีหลักฐานจากข่าวกรองและเอกสารที่พบในกาซาแต่ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ ทั้งนี้ตามข้อมูลของอัลจาซีราระบุว่าอัลจาซีราเป็นองค์กรสื่อที่ได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาลกาตาร์และได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของอิสราเอล